ท่ายั๊วะก็มาเลี้ยงกัน ขึ้นต้นชื่อคลิปแปลกๆวันนี้ไม่ใช่อะไรคลิปก่อนคุยเรื่องความแตกต่างระหว่างอเมริกาโน่กับกาแฟดำรู้สึกสนุกนะฮะกับการเรียกขานกาแฟของคนไทยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่ากาแฟเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่คนไทยไม่คุ้นเคยนะคนไทยแต่ก่อนเราก็จะดื่มพวกน้ำสมุนไพรจีนเข้ามาก็จะเป็นพวกชาแต่พวกกาแฟเนี่ยก็จะมาจากทางมาเลเรียกว่าโกปี้ในเมืองไทยเนี่ยเราหมายถึงกาแฟที่ใส่นมข้นนะพอเครื่องดื่มที่เรียกว่ากาแฟเนี่ยเข้ามาแพร่หลายในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีหลากหลายไทยเราเองเนี่ยก็มีฮะ แต่ละชื่อของไทยเนี่ยผมว่าน่ารักกว่าพวกของฝรั่งอีกโอยัวโอเลี้ยงโกปี้ยกล้อจ้ำบะซึ่งแต่ละอันมันมี story ของเขาอะแล้วก็มีเสน่ห์นะฮะแต่อย่างโอยัวโอเลี้ยงอันนี้ตรงไปตรงมานะก็คือตามชื่อของภาษาจีนเขาว่าอันหนึ่งกาแฟดำร้อนอันหนึ่งกาแฟดำเย็นถ้าเราใส่นมอะเขาไปเรียกยกล้อก็คือแต่ก่อนเนี่ยพวกนมที่ใช้ปรุงพวกเครื่องดื่มแบบนี้ไม่ว่าจะชาดำเย็นชานมเย็นอะไรก็ตามเนี่ยไอ้พวกนมที่เป็นครีมอ่ะมันก็จะเป็นพวกกระป๋องแบบนี้แล้วก็จะมียอดนิยมคือนมตาที่โลโก้ก็เป็นจักรยานเวลาเขาใส่เนี่ยไอ้โลโก้มันใส่ลงไปแบบนี้มันก็เหมือนจักรยานยกล้อเขาก็เลยเรียกเออกาแฟยกล้อคือกาแฟใส่นมนั่นเองเห็นไหมน่ารักดีเนาะหรือจ้ำบะคือผสมพวกน้ำสีๆอ่ะน้ำแดงจะเป็นมาตรฐานมันมาจากพวก รถเข็นพวกนี้ส่วนใหญ่ก็วัฒนธรรมไทยก็เราก็จะอยู่กันตามงานวัดเราไม่ได้มีห้างอะไรกันเยอะแยะแหล่งบันเทิงของคนไทยตอนนั้นก็คืออาศัยที่มีงานวัดมาเปิดที่ชุมชนของตัวเองซึ่งในงานวัดนอกจากชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนอะไรให้เด็กเล่นละปาเป้าก็จะมีเนี่ยระบำจ้ำบะซึ่งก็เป็นสาวๆมาแต่งตัวยั่วยวนอะไรแบบนั้นนะฮะแล้วก็เนี่ยเหมือนเอาไอ้น้ำแดงอะมาใส่มันก็ดูแบบดูยั่วยวนคลิปนี้ก็แชร์ว่าเออเสน่ห์ของภาษาไทยเนี่ยผมว่ามันน่ารักกว่าคาปูชิโน่กับลาเต้เยอะเลยครับผม